เราเป็นผู้นำเข้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆทั่วทุกมุมโลกแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเห็นสินค้าดีๆหลากหลายเลยจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ไปเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะเราอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่ดีแล้วก็ราคาย่อมเยาสินค้าในร้านของ HASS ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 SKU เราก็อยากจะนำส่งสินค้าน่ารักน่ารักให้ถึงมือกับคุณลูกค้าในชีวิตประจำวันในลักษณะของร้านค้าปลีก Retailing Specialty Store แบบ HASS แบบนี้ค่ะ ปิยวรรณ เย็นสกุลสุขเป็นเจ้าของธุรกิจร้าน HASS ความเป็น HASS เนี่ยนะคะชีวิตที่บ้านง่ายขึ้นเมื่อเราตื่นมานะคะเราสามารถมีสินค้าของ HASS อยู่รอบๆตัวเราได้ในชีวิตประจำวันเลยไม่ว่าจะเป็นเข้าไปในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่นต่างๆเวลาเราจะออกไปข้างนอกเราก็สามารถมีสินค้าของ HASS อำนวยความสะดวกสบายในชีวิตนอกบ้านให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นสินค้าของเรานะคะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่29 บาท 29 บาทเนี่ยก็จะได้กลุ่ม stationery เครื่องเขียนนะคะปากกาดินสอสมุดปากกาไฮไลท์รวมไปถึงสติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วยค่ะได้รับผลตอบรับดีค่ะคุณลูกค้าให้การสนับสนุนดีมากดีกว่าตอนแรกที่เราคาดการไว้ค่ะรายได้ต่อเดือน1สาขาก็จะอยู่ประมาณ1.5 ล้านถึง2 ล้านบาท สำหรับธุรกิจ Lifestyle แบบ HASS นะคะกำไรของธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ตัวสินค้านะคะแล้วก็การให้บริการค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-50% ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคะที่จะเข้ามาใช้บริการในร้าน HASS ก็จะมีทุกเพศทุกวัยหลากหลายมากเลยค่ะเริ่มตั้งแต่น้องๆเลยนะคะในวัยเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมไปจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยเลย First Jobber ด้วยกลุ่มคุณแม่บ้านครอบครัวที่เล็กๆก็มาช็อปของน่ารักน่ารักของ HASS ไปค่ะ ปัจจุบัน HASS มี 4 สาขา มีสาขาเมกะบางนา ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แฟชั่นไอซ์แลนด์ เทอร์มินอลพระราม 3 4 สาขานี้ที่ HASS สร้างขึ้นมาใช้เวลาประมาณ 1 ปีค่ะ HASS ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะว่าเราจะขยายสาขาเพื่อรองรับและให้บริการคุณลูกค้าทุกๆจังหวัดของประเทศไทยจะมี HASS ค่ะ จุดเริ่มต้นของแอร์เองอ่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆทั่วทุกมุมโลกแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเห็นสินค้าดีๆหลากหลายเลยจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกที่เขามีเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าที่ดีแล้วก็เป็นเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะเราอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่ดีแล้วก็ราคาย่อมเยาพอเราเริ่มมี inspire ตัวนี้ขึ้นมาเราก็อยากจะนำส่งสินค้าน่ารักน่ารักให้ถึงมือกับคุณลูกค้าในชีวิตประจำวันในลักษณะของร้านค้าปลีก Retailing Specialty Store แบบ HASS แบบนี้ค่ะ HASS เองก็มีในส่วนของแฟรนไชส์ซีเราก็กำลังดำเนินการนะคะ ในส่วนของการที่จะสร้างแพลตฟอร์มของการขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์เงินลงทุนเหมาะสมไหมแล้วก็คุ้มค่าไหมกลัวไหมเสี่ยงไหมการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเราไม่หลอกกันเราจริงใจเราพูดตรงๆ มีความเสี่ยงค่ะ แต่สภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน แล้วก็ในความต้องการปัจจุบันนี้บวกกับทำเลที่ HASS ได้มามีอีกหลายๆ landlord ที่นำเสนอ HASS อยู่ตอนนี้ทำให้ทีมงานของ HASS เรามั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถเสิร์ฟสาขาที่มีศักยภาพ และอีกอย่างหนึ่งที่แอร์มั่นใจเลยคือ เรามีทีมงานที่เรา sourcing สินค้าด้วยทีมงานของเราเองเป็นหลักเลยค่ะ เราจะมีสินค้าที่ดีคุ้มค่า ราคาย่อมเยามานำเสนอสู่ลูกค้า และเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเรามีตรงนี้ทุกอย่างแล้ว เราก็จะได้ผลประกอบการที่มีกำไรความเสี่ยงน้อย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการทำธุรกิจแน่นอนจะไม่มีสูตรสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เมื่อใดที่เราเจออุปสรรคเราต้องฟันฝ่าไป ห้ามท้อเด็ดขาดเลย ถ้าคิดคนเดียวไม่ออกให้ปรึกษาผู้ที่มีองค์ความรู้มากกว่าเรา ปรึกษาสถาบันต่างๆ ก็จะสามารถนำให้กับเราเนี่ยได้เสริมองค์ความรู้ แล้วก็นำไปพัฒนาแก้ปัญหาต่อยอดศักยภาพขององค์กรเราได้ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้เข้าร่วมกับโครงการ Lotus Smart SME ได้มีโอกาสในการเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ ใหม่ๆ เพิ่มเติมนำมาพัฒนาศักยภาพองค์กร เราก็ได้connection ดีๆ ได้เพื่อนร่วมธุรกิจดีๆ สามารถมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการที่จะ collab สร้างผลงานดีๆ ต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ดีๆ ที่ HASS ได้จาก Lotus Smart SME ค่ะ ความประทับใจในโครงการ Lotus Smart SME นะคะ ก็คือทางผู้บริหาร Lotus มีความตั้งใจจริงที่อยากจะช่วยผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจตัวเล็กๆ อย่างเราเนี่ยค่ะ ช่วยคนตัวเล็กให้มีการต่อยอดในธุรกิจในการเจริญเติบโตธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ อันนี้เราประทับใจมากและขอขอบคุณ Lotus นะคะ ที่ได้ให้โอกาสดีๆ กับทางร้าน HASS เข้าไปมีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมในโครงการ Lotus Smart SME เพื่อให้เราสามารถเพิ่มศักยภาพองค์กร ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจร้าน HASS สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ยินดีค่ะ สามารถผ่านช่องทางเพจค่ะของ HASS นะคะ Line @sign นะคะ HASS Home @HASSHOME HASS Home ค่ะ